สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งกยท.ได้เผยหลัง EU จ่อเลื่อน เวลาเริ่มบังคับใช้ EUDR นั่นเองค่ะ เพิ่มโอกาสสร้างความพร้อมให้กับทุกประเทศ ย้ำนะคะ ไม่มีผลต่อการกำหนดราคายาง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการเผยถึงคณะกรรมาธิการยุโรปนะคะจ่อขยายระยะเวลาเริ่มใช้กฎ EUDR ไป 12 เดือนนะคะ หวังสร้างความพร้อมให้กับทุกประเทศก่อนบังคับใช้จริงค่ะ ย้ำนะคะว่าไทยพร้อมรับมาตรการเตรียมหารือทุกภาคส่วนสัปดาห์หน้า เพื่อกำหนดท่าทีและก็แนวทางปฏิบัติร่วมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งดร.เพิกนะคะ ประธานกรรมการยางแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่าสนับสนุนดำเนินการตามกฎระเบียบว่าด้วยการไม่ตัดไม้ทำลายป่าของสหภาพยุโรปนะคะ ได้เสนอขยายระยะเวลาในการเตรียม และก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบดังกล่าวสำหรับผู้ที่มีส่วนได้เสียทั่วโลกค่ะ ทั้งประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปและก็ประเทศที่ไม่เป็นสมาชิกไปอีก 12 เดือนค่ะ เพื่อให้ทุกประเทศสามารถดำเนินงานได้อย่างราบรื่น ตั้งแต่เริ่มต้นบังคับใช้ ซึ่งจะส่งผลนะคะ ให้เริ่มมีการบังคับใช้กฎระเบียบของ EUDR กับบริษัทหารือผู้ประกอบการขนาดใหญ่ ในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 และวิสาหกิจขนาดย่อมหรือผู้ประกอบการรายย่อย ในวันที่ 30 มิถุนายน 2569 เป็นต้นไป ทั้งนี้นะคะ ข้อเสนอดังกล่าวยังต้องผ่านความเห็นชอบจากสภายุโรปนะคะ และก็คณะรัฐมนตรีแห่งสหภาพยุโรปอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ซึ่งการขยายระยะเวลาบังคับใช้กฎระเบียบดังกล่าวนี้นะคะ ถือเป็นโอกาสที่ดีของนักลงทุน ผู้ประกอบกิจการยางรายใหญ่และก็รายย่อย ไปจนถึงเกษตรกรชาวสวนยางในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ ให้สามารถเตรียมความพร้อมเพื่อให้มาตรฐานยางไทยไปเป็นไปตามกฎระเบียบของ EUDR ได้อย่างครอบคลุมครบทุกมิตินะคะ โดยขณะนี้การบริหารจัดการยางของไทยภายใต้กฎระเบียบดังกล่าว สามารถทำได้อย่างเป็นรูปธรรม การเพิ่มระยะเวลาดังกล่าวจะทำให้ไทยสามารถสอบทานหรือว่าพัฒนาระบบการจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มร้อยค่ะ ซึ่งสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กยท.จึงเตรียมเชิญนะคะ ตัวแทนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงภาคเอกชน เข้าหารือเพื่อกำหนดแนวทางและก็เป้าหมายร่วมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งไทยเองนะคะมีความพร้อมในการขยายหรือว่าการจัดการยางตามกฎระเบียบของ EUDR อยู่แล้ว การเจาะเลื่อนกำหนดบังคับใช้กฎระเบียบ เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะพอทราบกันมาบ้างแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนักนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องยังคงมีการบังคับใช้กฎหมายนี้อย่างแน่นอน ไม่อยากให้มองว่าเรื่องนี้เป็นปัจจัยในการกำหนดราคายาง แต่ควรเห็นเป็นโอกาสในการพัฒนาความพร้อมยางของไทยให้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากปัจจุบันตลาดโลกนะคะ ยังคงมีความต้องการผลผลิตยาง EUDR เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ยางนั่นเองค่ะ